เพื่อนก็แบบว่าเฮ้ยหน้าดีขึ้นแล้วใช่ไหม ไปทำอะไรมาเพราะว่าเมื่อก่อนอะเราแต่งหน้าหนาหน่อย <laughs> ในช่วงนี้แต่งแบบเบาๆก็ได้ค่ะรองพื้นไม่ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะเลย สวัสดีค่ะ นางสาวชลธิชาโคตรคำนะคะชื่อเล่นชื่อน้ำค่ะ ปัญหาผิวหน้านี่คือเป็นสิวหนักมากจะมีตรงหน้าผากค่ะเป็นสิวอุดตันเยอะมากแล้วก็เป็นช่วงแก้มเป็นอักเสบแล้วก็อุดตันแบบใต้ผิวหนังอะค่ะ ปกตินี่เป็นคนชอบแต่งตัวชอบเจอผู้คนแล้วก็ในบรรดาแบบสังคมออกสังคมแล้วก็เจอเพื่อนด้วยอะค่ะแล้วเราก็ต้องแบบรักความสวยความงามแล้วแบบหน้าเป็นสิวเยอะมากนี่เพื่อนจะทักตลอดเลย แล้วขาดความมั่นใจมากค่ะ เพื่อนจะบอกก่อนเลยว่านี่ไม่ได้แต่งหน้าใช่ไหมทำไมเห็นชัดไปหมดเลย <laughs> คือเห็นชัดมากไม่ว่าจะเป็นจุดด่างดำที่แบบเข้มแล้วก็สิวอุดตันเวลาโดนแสงแดดอะค่ะแล้วเพื่อนเขาก็จะบอกว่าให้แต่งหน้ากบหน่อยนะเพราะว่ามันเห็นชัดไปอะมันรู้สึกมันไม่รอดอะแล้วยิ่งทำงานในครัวด้วยแล้วก็เลยทำให้มันเยอะมากเราก็ระมัดระวังขึ้นเพราะว่าคุณหมอเขาก็ไม่อยากให้เราแบบไปเสี่ยงเจอความร้อนหรือว่าหน้าเตาไหนจะแสงแดดอีกอะค่ะ ผิวหน้าแบบคือดีขึ้นมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นจุดด่างดำที่จางลงแล้วก็รอยสิวอุดตันนะคะที่มีเยอะเมื่อก่อนลดลงอย่างเห็นได้ชัดมากๆค่ะตอนนี้คือแทบจะไม่มีเลยค่ะ คือตอนนี้รู้สึกทำอะไรนี่คือสบายแล้วก็แบบแค่บางครั้งอะค่ะไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยใส่แค่ทาครีมนิดๆหน่อยๆทาครีมกันแดดแล้วก็ออกไปข้างนอกยังได้เลยค่ะ BSL Clinic ตอบโจทย์ปัญหาผิวหน้าของน้ำได้ดีมากๆเลยค่ะ